ชาวสวนลำไยจังหวัดเชียงใหม่ สู้ไม่ไหวราคาลำไยตก สวนทางกับต้นทุนการผลิตทั้งค่าปุ๋ยค่าแรงคนงาน ธนโชติชัยมาศชาวสวนลำไยบ้านบ้านแคว ปลูกลำไยเอาไว้บนเนื้อที่กว่า 6 ไร่ รวมแล้วกว่า 200 ต้น แม้ว่าลำไยเกรด AA จะได้ผลดี แต่ราคาร่วงอยู่ที่กิโลกรัมละ 11 บาท ส่วนเกรด A เหลือกิโลกรัมละ 4 บาท เกรด B ลูกเล็กลงมากิโลกรัมละ 2 บาท ส่วนเกรด C เล็กสุด ตอนนี้ลงลำไยไม่รับซื้อตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว ถ้าขายก็ไม่คุ้มต้นทุน จึงตัดสินใจปล่อยเน่าตายคาต้น
อยู่ที่ประมาณ ตัวเบอร์ใหญ่ 11 บาท ตัวเบอร์รองลงมา 4 บาท ตัวเล็กสุด 2 บาท แล้วมันก็ไม่คุ้มต่อการจ้างขึ้นมาให้ไอแรงงานมาเก็บ รายวันนี่คนขึ้นเก็บเนี่ยรายวันอ่ะ500 บาท คนนั่งไอ้ทำลำไยอยู่กับพื้นเนี่ย เหลือ ก็ประมาณสัก300 บาทขึ้นไป ซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะ
ต้นทุนในการผลิตลำไยเฉลี่ยจะอยู่ที่ไร่ละ 4,000 ถึง 5,000 บาทค่ะ เป็นค่าปุ๋ยกับค่ายา แถมปีนี้ราคาปุ๋ยแพงขึ้น 2-3 เท่าตัว ยังไม่รวมค่าแรงคนงานเก็บอีกวันละเกือบ 2,000 บาท ชาวสวนคำนวณแล้วว่าถ้าขายได้กำไรไร่ละไม่เกิน 6,000 บาทแน่นอน ขายไปแทบจะไม่ได้อะไรเลย
ที่เราทำมานี่ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ไหว เพราะว่าไอ้พวกปัจจัยอื่นๆแม้กระทั่งปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ครับ ราคาสูงขึ้นเกือบ 3 เท่าตัวครับ วันหนึ่งเก็บลำไยนี่ต้องได้ไม่ต่ำกว่า 700 กิโลซึ่งมันก็จะพอดีกับค่าแรงเหลือให้ เจ้าของสวน นิดหน่อยครับ พอดีว่าถ้าเกิดเก็บแล้วเนี่ยมันจะไม่คุ้มกับค่าเก็บนะครับไม่คุ้มกับค่าแรงเก็บ
จึงตัดสินใจโค่นต้นลำไยเอาไปขายให้โรงงานเพื่อทำฟืนค่ะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นมา พบว่าชาวสวนลำไยหลายรายติดต่อขายต้นลำไยเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ร้อยละ 80 ถึง 90 ก็จะเป็นตลาดจากจีนนะฮะ ก็อยากจะให้ไปเปิดตลาดที่ใหม่ อย่างพวก ที่เขานิยมในรสชาติแบบนี้ ผลไม้ที่แปลกใหม่ ตลาดต่างประเทศ ยุโรป หรือว่าอาจจะเป็นแถวตะวันออกกลาง ซึ่งมีความนิยมเกี่ยวกับผลไม้ที่มีรสชาติแบบนี้
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้